สวัสดีครับ Teacher Pete เองนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูแนวข้อสอบกลางภาค ปลายภาค ม สาม เทอมหนึ่งเรื่องสถิติกันนะครับสำหรับเอกสารประกอบการเรียนในครั้งนี้นะครับ น้องๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่คำบรรยายใต้คลิป วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ มาดูข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อมูลชุดหนึ่งมีเก้าจำนวนประกอบด้วยจำนวนต่อไปนี้นะครับ คอท้ายที่สามเป็นเท่าใด ทีนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยจะเป็นหัวข้อคอทายเนาะหัวข้อคอทายนั้นนะครับน้องๆจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากให้เรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นนะคอทายเนี่ย จะถูกแบ่งออกมาเป็น แผนภาพกล่อง นะครับ เป็นอย่างนี้หรือหนวดนั่นเองนะหนวดฝั่งซ้ายหนวดฝั่งขวา ตัวนี้จะเป็นคอทายที่หนึ่ง ตัวนี้จะเป็นคอทายที่สอง ตัวนี้จะเป็นคอทายที่สามอันนี้จะเป็นค่าต่ำสุด อันนี้จะเป็นค่าสูงที่สุดแต่ละส่วนเนี่ยจะแบ่งมาเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดเลย ดังนั้นนะครับ การที่เราจะหาคอไทายที่สามนั้นนะครับเราอาจจะต้องหา คอไทายที่สองก่อน แบ่งครึ่งข้อมูลทั้งหมดก่อน แล้วก็ไปแบ่งครึ่งข้อมูลทางด้านขวามืออีกทีหนึ่ง ก็จะได้คอไทายที่สาม แล้วก็แบ่งครึ่งทางด้านซ้ายมืออีกทีหนึ่งก็จะได้คอไทายที่หนึ่ง นะครับทีนี้มาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรตายตัวสำหรับหัวข้อนี้เลยนะ การหาตำแหน่งครับ การหา ตำแหน่ง ค่า ตรงกลาง มีสูตรว่า n บวกหนึ่งส่วนด้วยสองนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นข้อนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหา ตำแหน่ง ที่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดก่อนตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับก็มาดูนะครับ ตำแหน่ง ข้อมูล ทั้งหมด จะเท่ากับ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง จำนวนข้อมูลนั้นมีเก้าตัวบวกหนึ่งส่วนด้วยสองคำตอบคือตำแหน่งที่ห้านั่นเองนะครับสิบส่วนสองได้ห้าเนาะก็นับครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้แหละ คือตำแหน่งที่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมด แบ่งครึ่งเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อมูลทางด้านฝั่งขวามือ ของคอไทยที่สาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของ คอไทยที่หนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเขาถามหาคอไทยที่สามน้องก็ต้องไปดูตำแหน่งที่อยู่ทางด้านขวามือต่อเนาะก็มีสิบห้า สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า เราไปหาตำแหน่งที่ตรงกลางของข้อมูลฝั่งขวามือนะครับตำแหน่ง ข้อมูล ฝั่งขวามือนะ ก็จะกลายเป็น n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง n นั้นก็คือมีสี่ตัวบวกหนึ่งส่วนด้วยสอง ห้าส่วนสองหรือ ส องจุดห้า ตำแหน่ง สองจุดห้า ก็คือตำแหน่งที่สองอยู่ตรงกลางระหว่างสองกับสาม ดังนั้นข้อที่สามนั้นยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าอยู่ตรงกลางให้เราทำการหาค่า เฉลี่ยที่อยู่ตรงกลางเนาะก็คือสิบแปดบวกยี่สิบสองส่วนสอง นั่นก็คือเป็นสี่สิบส่วนสองนั่นก็คือเป็นยี่สิบ ตำแหน่งนี้ยังไม่ใช่คำตอบให้ตอบจากการนับข้อมูล ที่ตรงกลางนะครับข้อนี้นะครับตอบข้อที่สี่นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับข้อที่สองนะ ให้หาพิสัยพิสัยเนี่ย ไม่ต้องเรียงข้อมูลนะครับเพราะว่าพิสัยเรามีสูตรว่าอ่ะจดตามนะครับพิสัยจะเท่ากับ x max หรือค่ามากที่สุดลบค่าที่น้อยที่สุดนั่นเอง ข้อนี้นะครับค่ามากที่สุดนั้นคือเลขสามสิบเก้าครับ และค่าที่น้อยที่สุดนั้นก็คือเป็นสิบห้าลบกันได้เลยแล้วตอบได้เลยครับตอบยี่สิบสี่ตอบข้อที่สี่นะครับ ต่อมานะไปดูข้อที่สาม แต่คำถามนี้ถามหาแต่ข้อที่สามยันข้อห้าเลย นะครับ อืมข้อห้าคือหาคอไทยหนึ่ง สอง สามหาหมดเลยดังนั้นนะครับจะหาคอไทยนั้น เราก็จะต้องเรียงข้อมูลอยู่ดีอ่ะดังนั้นเรามาเรียงข้อมูลก่อนเลยแล้วกันนะครับทีนี้นะครับข้อที่สามนั้นหาพิสัยเนาะก็เขียนเลยนะครับพิสัย มีสูตรว่าค่าสูงสุดครับลบด้วยค่า ต่ำสุดนั่นเองนะครับ ค่าสูงสุดนั้นคือสี่สิบเอ็ดค่าต่ำสุดนั้นคือสิบหกอ่ะคราวนี้ลบกันนะฮะ คำตอบก็คือยี่สิบห้านั่นเองนะครับตอบข้อที่สามเลยนะข้อที่สี่นะครับนักเรียนส่วนมากได้คะแนนเท่ากับเท่าใดและมีจำนวนกี่คนนะครับก็มาดูนะครับส่วนมากเลยคะแนนที่ซ้ำกันมากที่สุดนั้นก็คือ สามสิบเลยเห็นไหมครับซ้ำกันมากที่สุดเลยอันอื่นนี้ซ้ำกันแค่ สองสาม คน แต่สามสิบนั้นนะครับซ้ำกันถึงห้าคนตอบข้อที่สองนะครับข้อที่ห้านะครับค่าคอที่หนึ่ง สอง สามเป็นเท่าใด ทีนี้เนี่ยเราก็เรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาข้อมูลที่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดก่อน ตำแหน่ง ตรงกลาง ของ ข้อมูล ทั้งหมด เข้าสูตรนะฮะ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง ข้อมูลทั้งหมดนั้นนะครับแถวละเจ็ดตัวมีห้าแถวก็กลายเป็นสามสิบห้าบวกหนึ่งส่วนด้วยสอง สามสิบหกส่วนสองหรือจะกลายเป็นตำแหน่งที่สิบแปดทีนี้นะครับตำแหน่งที่สิบแปดก็นับไปเลยนะ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ตรงนี้นะครับดังนั้นนะครับข้อมูลที่ตรงกลางนั้นเขาก็เรียกว่าคอไทยที่สองนะ มีค่าเท่ากับ สามสิบนั่นเองสิบแปดนี้ไม่ใช่คำตอบนะครับเพราะว่าสิบแปดนี้เป็นแค่ ตำแหน่งเฉยๆนะคำตอบที่แท้จริงคือเราต้องนับข้อมูลไปตัวที่สิบแปดนั่นเอง นะครับ ข้อที่สองนั้นนะครับอาจจะเรียกว่ามัธยฐานก็ได้ นะครับต่อมานะครับไปดูตำแหน่งตรงกลาง ฝั่ง ซ้ายมือบ้าง ฝั่งซ้ายมือนั้นนะครับก็จะเป็นการหาคอไทที่หนึ่งนั่นเองนะฝั่งซ้ายมือตรงนี้ ตำแหน่งที่ตรงกลางนะครับก็เข้าสู่เลย n บวกหนึ่งส่วนด้วยสองฝั่งซ้ายมือนั้นนะครับก็นับเลยนะว่ามีกี่ตัวนะครับเจ็ด สอง สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ก็จะกลายเป็นสิบเจ็ดบวกหนึ่งส่วนด้วยสองนั่นก็คือสิบแปดส่วนสองนั่นก็คือตำแหน่งที่ เก้านั่นเองนะครับ ดังนั้นครับตำแหน่งที่เก้าก็นับไปเลยเจ็ด แปด เก้า ข้อที่หนึ่งนั้นนะครับก็จะตรงกับเลขที่ ยี่สิบสามนั่นเองนะครับหรือตำแหน่งที่เก้านั่นเองนะ ต่อมานะครับตำแหน่งตรงกลางฝั่ง ขวา มือครับก็เข้าสูตรเดิมเลยนะครับตำแหน่งตรงกลางมีสูตรเดียวนะแต่เรานับทางด้านขวามือเป็นต้นไป นับจากตรงกลางเนาะตรงนี้ทั้งหมดนะครับ และ จำนวนข้อมูลฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามือนั้นเท่ากันเสมอนะจำไว้นะครับก็คือเป็นสิบเจ็ด บวกได้หนึ่งส่วนได้สองนะครับสิบแปดส่วนสองเท่ากับเก้า ดังนั้นนะครับข้อที่สามนั้นก็ นับไปเลยครับตำแหน่งที่เก้านับจาก ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับข้อนี้นะครับตอบ สามสิบห้าเนี่ย ดังนั้นเรียงลำดับข้อมูลนะครับข้อที่หนึ่ง สองแล้วก็สามนั้นก็คือมีค่าเป็นยี่สิบสาม นะครับสามสิบ แล้วก็สามสิบ ห้านั่นเองนะครับข้อนี้เนาะ ยี่สิบสาม สามสิบ สามสิบห้าตอบข้อที่สี่นั่นเองนะครับจากข้อมูลต่อไปนี้นะครับจงตอบคำถามข้อที่หกถึงแปดนะครับ ข้อมูลของคะแนนสอบนักเรียนเจ็ดคนเป็นดังนี้ ข้อมูลนี้เนี่ย ยังไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากเลยนะ นะครับแล้วบอกให้หาคอไทยที่หนึ่งดังนั้นนะครับเราจะต้องเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะครับอ่ะเราเรียงข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปหา ตำแหน่งที่ตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดก่อนนะครับ ตำแหน่งตรงกลาง ทั้งหมดก่อนนะ ข้อมูลทั้งหมดนะครับมีเจ็ดคนใช่ไหม n บวกหนึ่งส่วนด้วยสองก็คือเจ็ดบวกหนึ่งส่วนด้วยสอง นั่นก็คือเป็นแปดส่วนสองนั่นเท่ากับสี่นั่นเอง ข้อมูลตรงกลางนั้นคือตำแหน่งที่สี่นะครับแต่คำถามก็ถามหาข้อที่หนึ่ง นะครับก็จะเป็นข้อมูลตรงกลางทางด้านฝั่งซ้ายมือนั่นเองนะครับตรงกลางฝั่งซ้ายนะ ตำแหน่งตรงกลางฝั่งซ้ายก็ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับ มีสามก็เป็นสามบวกหนึ่งส่วนด้วยสอง สี่ส่วนสองก็คือตำแหน่งที่สองเองบางคนก็มองแล้วก็ตอบเลยก็ได้นะไม่ต้องไปคิดตำแหน่ง นะครับแต่บางคนแบบ ชอบเป๊ะไง ชอบใช้สูตรนะครับ ดังนั้นข้อใดที่หนึ่งก็คือตกอยู่ในตำแหน่งที่ สองนั่นเองนะครับก็ตอบสามสิบห้าเลยนะตอบข้อที่หนึ่งนะครับต่อมานะครับไปดูข้อที่เจ็ดนะจงหาค่าคอไทยที่สอง ข้อที่สองนั้นก็คือข้อมูลที่ตรงกลางเป๊ะเลยตรงนี้เลยนะครับหามาตั้งแต่ข้อที่หกแล้วนะตอบข้อที่สองนั่นเองนะครับต่อมานะครับไปดูข้อที่แปดนะข้อที่สามข้อที่สามนะวิธีการหาก็ ข้อมูลตรงกลางทางด้านฝั่งขวามือนั่นเองนะครับก็มองแล้วตอบได้เลยครับตรงนี้ตรงกลางของข้อมูลอยู่แล้วแหละเพราะมีแค่สามตัวตรงกลางคือตำแหน่งที่สอง ตอบข้อที่สามเลยนะครับข้อที่เก้านะครับผลการวัดความสูงจงหาค่าข้อที่หนึ่ง ก็ต้องมาดูนะครับข้อมูลชุดนี้เนี่ยยังไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากเลย เดี๋ยวเราเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากก่อนนะครับอ่ะเรียงข้อมูลกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะหาข้อที่หนึ่งนั้นนะครับน้องๆจะต้องรู้ตำแหน่งตรงกลางของข้อมูลทั้งหมดก่อน ข้อมูลทั้งหมดนั้นนะครับก็เราให้เป็นแถวละสิบเนาะมีสามสิบตัวนะครับ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง สามสิบบวกหนึ่งส่วนด้วยสองก็คือสามสิบเอ็ดส่วน สองนั่นเองนะหรือตำแหน่งที่ สิบห้าจุดห้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าจุดห้า ตรงนี้ครับ ดังนั้นนะครับข้อที่หนึ่งนั้นก็คือจะเป็นตำแหน่งตรงกลางของข้อมูล ทางด้านฝั่ง ซ้ายมือนั่นเองนะครับอ่ะก็เข้าสู่หาตำแหน่งต่อนะครับตำแหน่งตรงกลาง ข้อมูล ฝั่ง ซ้ายมือครับ ก็เข้าสู่เลยนะฮะ ฝั่งซ้ายมือนั้นก็มีสิบห้าตัวนั่นเองบวกหนึ่งส่วนด้วยสองเพราะว่าเมื่อกี้ตรงกลางคือ สิบห้าจุดห้า ดังนั้นฝั่งซ้ายมือก็มีสิบห้าฝั่งขวาคือสิบห้า นะครับทีนี้นะครับตรงนี้กลายเป็นสิบหกส่วนสองหรือจะกลายเป็นแปดนั่นเอง ตรงที่แปดนะครับก็นับเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดังนั้นนะครับข้อที่หนึ่งก็ตรงกับ หนึ่งร้อยหนึ่งนั่นเองนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับก็ตรงกับช้อยข้อที่สามเลยนะต่อมานะครับไปดูข้อที่สิบกันเลยนะครับ คะแนนสอบนักเรียนสองร้อยคนนำเสนอข้อมูลได้ดังนี้ข้อใดต่อไปนี้เป็นจริงนะครับ ทีนี้เนี่ยมาดูนะครับข้อที่หนึ่งนะ จำนวนนักเรียนที่ได้ สิบสองถึงสิบหก คะแนนคือกล่องในช่วงนี้ มีค่าเท่ากับ จำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด ในช่วงนี้ มีจำนวนคนเท่ากัน อย่างที่บอกนะครับหน่วยแต่ละข้างเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกล่องนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า จำนวน คนนั่นเองในข้อนี้นะครับแสดงว่าแต่ละช่วงกล่องนั้นมีจำนวนคนเท่ากันไม่ว่ากล่องนั้นจะกว้างหรือจะแคบ นะครับแต่ในเมื่อแบ่งเป็นกล่องๆแล้วเนี่ยแต่ละกล่องย่อมมีค่าเท่ากันดังนั้นข้อที่หนึ่งถูกต้องครับ และทีนี้นะครับความกว้างกับความแคบของกล่องมีผลอย่างไรนะ นะครับความกว้างกับความแคบของกล่องนั้นนะครับก็จะมีผลต่อการกระจายของข้อมูลนั่นเอง ยิ่งกล่องกว้างมากนะครับข้อมูลก็จะกระจายมากถ้ากล่องแคบข้อมูลก็จะ กระจายน้อยหรือไม่ก็กระจุกตัวนั่นเองนะครับนี้นะครับเรามาต่อข้อที่สิบเอ็ดกันเลยนะครับ จากการทดสอบนักเรียนหนึ่งร้อยคนในสองรายวิชา แต่ละรายวิชามีคะแนนเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนน ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่งนะครับคะแนนสอบทั้งสองรายวิชา มีการแจกแจงปกติแจกแจงปกติแปลว่า ความกว้าง ของ กล่อง เท่ากัน นะครับเห็นว่าแต่ละช่วงเนี่ยกว้างเท่ากันไหมเอ่ย ไม่เท่ากันนะครับจะเห็นว่าช่วงนี้ยาวกว่าดังนั้น ไม่ได้แจกแจงแบบปกติอันนี้ผิดนะครับต้องเขียนว่าไม่ไปด้วยนะ ข้อที่สองนะครับคะแนนสูงสุด ที่อยู่ในกลุ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด ให้เราดูคำว่าต่ำสุดก่อนนะครับ ช่องแต่ละช่องเนี่ยจะแบ่งออกมาเป็นช่องละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ทั้งสี่ช่องเลย นะครับ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุด นะครับอยู่ในช่วงนี้ และมีคะแนนสูงที่สุดในกลุ่ม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ครับ ประมาณสักสามสิบคะแนนแล้วกัน เนี่ยคำพูดซับซ้อนนะให้เราดูจากข้างหลังก่อน ดูคำว่าต่ำสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำสุดตรงนี้ แล้วก็คะแนนสูงสุดของกลุ่มก็อยู่ตรงข้างหน้าสุดนั่นเอง นะครับดูจากหลังไป หน้านั่นเองนะครับต่อมานะครับคะแนนสูงสุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต่ำสุดตรงนี้ครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตรงนี้ เพราะอย่างที่บอกไปนะครับก็จะเป็นช่องละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่คนที่ได้คะแนนสูงสุดก็คืออยู่ตรงนี้เนาะประมาณสักห้าสิบคะแนนนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าข้อที่สองเป็นข้อที่ถูกนั่นเองนะครับรายวิชาที่หนึ่งน้อยกว่ารายวิชาที่ สองนะครับ ต่อมานะครับ มาดูแผนภาพกล่อง ข้อที่สิบสองถึงสิบห้านะครับจากแผนภาพกล่องแสดงปริมาณน้ำตาลเฉลี่ย ต่อหนึ่งหน่วยบริโภคในผลิตภัณฑ์นมและเครื่องดื่มที่สำรวจได้ จงหาพิสัยพิสัยเนี่ยเรามีสูตรว่า อ่ะจดสูตรตามเลยนะครับ x สูงสุด นะครับลบด้วยค่าต่ำที่สุด ค่าสูงสุดก็คือตรงนี้เลยครับ ค่ามากที่สุดเนาะอันนี้ก็จะเป็น x max อันนี้ก็จะเป็น x min อันนี้คอไทยที่หนึ่งคอไทยที่สองและคอไทยที่สามนะครับ x max ก็จะเป็น สามสิบสี่นั่นเองค่าต่ำสุดก็จะเป็นศูนย์คำตอบคือสามสิบสี่ตอบข้อที่สี่นะครับ ต่อมานะครับข้อที่สิบสามเนาะให้หามัธยฐาน มัธยฐานจำไว้นะครับตัวย่อคือ median เนาะเท่ากับคอไทยที่ สองนั่นเองนะครับจากข้อนี้นะครับคอไทยที่สองนั้นก็มีค่าเป็น สิบแปดนั่นเองนะครับข้อนี้นะครับก็ตรงกับช้อยข้อที่สองต่อมานะครับไปดูข้อที่สิบสี่กันเลยนะครับจากแผนภาพกล่องแสดงน้ำตาลเฉลี่ยเหมือนเดิมนะครับจงหาข้อใดที่หนึ่งและข้อใดที่สามก็เมื่อกี้คิดออกมาแล้วใช่ไหมฮะ ข้อใดที่หนึ่งนั้นก็ตรงกับสิบสี่และข้อใดที่สามก็ตรงกับยี่สิบ สี่นั่นเองนะครับก็ตอบเลยนะสิบสี่กับยี่สิบสี่ตอบข้อที่สี่ นะครับต่อมานะครับไปดูข้อที่สิบห้ากันเลยนะ กระจายตัวมากที่สุดแปลว่ากล่อง กว้าง สุดนั่นเอง ก็มาดูครับช่วงไหนที่กล่องกว้างที่สุด นั่นก็คือช่วงนี้นั่นเอง whisker แรกหนวดนั่นเองนะครับก็คือตำแหน่งที่ศูนย์ถึงสิบสี่ช่วงอื่นเห็นไหมครับจะสั้นกว่าเห็นไหม อันนี้ยาวสุดแล้วนะครับข้อนี้นะครับก็หา choice ตอบข้อที่หนึ่งจากข้อมูลที่กำหนดให้จงตอบคำถามข้อสิบหกถึงสิบเจ็ด นะครับอันนี้ก็จะเป็นแผนภาพกล่องเนาะ คณิตศาสตร์กับวิทยาศาสตร์นะครับคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ในช่วงใดมีการกระจุกตัวก็คือ ช่วง กล่อง เล็กสุด ช่วงไหนที่กล่องเนี่ย มีช่วงที่เล็กที่สุดนะครับวิทยาศาสตร์ก็อยู่ข้างบนเนาะก็เป็นช่วงนี้นั่นเองนะครับ ช่วงคะแนนอยู่ที่สิบเก้าถึงยี่สิบนั่นเองนะครับข้อนี้ตอบข้อที่สี่นะครับ ต่อมานะครับข้อที่สิบเจ็ดนะข้อใดต่อไปนี้ถูกต้องนะครับคะแนนสอบวิทยาศาสตร์ในช่วงคะแนนสิบเก้าถึงยี่สิบมีการกระจุกตัวนะครับวิทยาศาสตร์ในช่วงนี้อันนี้คือผิดนะไม่ใช่กระจายนะต้องเป็นกระจุกตัวมากที่สุดนะครับ ต่อไปคะแนนสอบวิทยาศาสตร์ช่วงสิบห้าถึงสิบเจ็ดตรงนี้ กับช่วงที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้ามีการกระจายตัวใกล้เคียงกัน นี่เลยถูกต้องเลยนะครับช่วงนี้กล่องก็จะกว้างสองใช่ไหมสิบห้าถึงสิบเจ็ดอันนี้ก็จะเป็นสิบเจ็ดถึงสิบเก้าก็กว้างสอง มีความกว้างของกล่องนั้นนะครับหรือความยาวช่วงคะแนนนั้นเท่ากันพอดีเลย ข้อนี้นะครับก็ตอบข้อที่สองนะครับต่อไปนะครับไปดูข้อที่สิบแปด ถึงสิบเก้านะแผนภาพกล่องแสดงข้อมูลคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์กลางภาคเรียนของชั้นม สามทับหนึ่งกับม สามทับสองห้องละสี่สิบคน มีคะแนนเต็มสามสิบคะแนนเป็นดังนี้นะครับข้อที่สิบแปดนะครับนักเรียนห้องม สามทับหนึ่งที่ได้คะแนนสอบไม่เกินสิบสองคะแนน ไม่เกินสิบสองคะแนน ตรงไหนเนี่ยตรงนี้เลยสิบสองคะแนนไม่เกินคือตรงนี้ แต่ละช่วงกล่องนั้นนะครับจะคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ทั้งสี่ช่วงกล่องเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนนั่นเองนะครับดังนั้นก็ตอบครับยี่สิบห้าส่วนร้อยนะครับคูณด้วยจำนวนคนในห้องก็คือเป็น สี่สิบนั่นเองศูนย์ตัดเลยแม่ห้าตัด นะครับแม่สองตัดนะครับคำตอบก็คือเป็นสิบ คนนั่นเองนะครับตอบข้อที่หนึ่งนะ นะครับ ต่อไปนะครับไปดูข้อที่สิบเก้าเลยนะครับนักเรียนห้องม สามทับสอง ที่ได้คะแนนตั้งแต่สิบสามคะแนนขึ้นไปมีคนอ้าวม สามทับสอง สิบสามคะแนนก็คือตรงนี้เลยขึ้นไปคือตรงนี้ทั้งหมด มีทั้งหมดสามช่วงกล่องก็คือช่วงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมกันนะครับสามช่วงกล่องนั้นก็เป็น เจ็ดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ ก็คือส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยจำนวนคนนะครับถามหาจำนวนคนก็คูณจำนวนคนเข้าไปเลยคูณด้วย สี่สิบคนนั่นเองนะครับคราวนี้คิดเลขครับศูนย์ตัดเลย ห้า สอง สิบ ห้า สิบห้านะครับสอง สอง สี่ตอบสามสิบคนตอบข้อที่สามนะครับ ต่อมานะครับ ข้อมูลมาให้เนาะจงหาคอไทยที่หนึ่ง มีค่าตรงกับข้อใดข้อมูลเนี่ยยังไม่ได้เรียงจากน้อยไปมากเลยเดี๋ยวเราเรียงข้อมูลก่อนนะครับจะเห็นว่าข้อมูลเนี่ยก็เรียงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปหาตำแหน่งข้อมูลตรงกลางก่อนนะ ตำแหน่ง ข้อมูลทั้งหมดก่อน เราจะมีสูตรเดียวเลยนะครับ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง มาดูค่า n นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด n เป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งส่วนด้วยสองหรือจะกลายเป็นสิบสองส่วนสอง หรือจะกลายเป็นหก ข้อมูลนั้นนะครับตกอยู่ตัวที่หกครับข้อมูลทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตรงนี้ครับคือข้อมูลที่อยู่ตรงกลางครับ นะครับแต่เขาไม่ถามหาข้อมูลที่ตรงกลางนะเขาถามหาคอไทยที่หนึ่ง ข้อมูลคอไทยที่หนึ่งนั้นนะครับจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของ ตรงกลาง นะครับดังนั้นมาดูครับตำแหน่ง ฝั่ง ซ้ายมือครับก็เข้าสู่เดิมครับ n บวกหนึ่งส่วนด้วยสอง n ฝั่งซ้ายมือนั้นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าบวกด้วยหนึ่งส่วนด้วยสองคือหกส่วนสองเท่ากับสาม ดังนั้นนะครับตรงนี้นะครับค่ากลางฝั่งซ้ายมือนั้นก็จะเป็นคอไทยที่หนึ่ง ค่ากลางของข้อมูลทั้งหมดก็จะเป็นคอไทยที่สอง และค่ากลางของข้อมูล ฝั่งขวามือนั้นนะครับก็จะเป็นคอไทยที่สามนั่นเองข้อมูลอยู่ตรงกลางอะเนาะ แต่ข้อนี้ถามหาคอไทยที่หนึ่งครับผมก็เลยตอบได้เลยครับตอบข้อที่หนึ่งครับ อ่ะมีค่าเป็นสองไม่ใช่มีค่าเป็นสามนะสามนี่คือ ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งที่สามคือตอบสอง นะครับผม